และการสลับตัวสนมครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะมีผู้ต้องการจะฆ่าเจ้า
ทำไมถึงมีคนคิดฆ่าหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ทหาร
แคสเฟีย เป็นไปไม่ได้ โทแคสฟีนี่ต้องมีการเข้าใจผิด จะลองขอร้องให้เขาสืบสวนดูไหม
แทรกดีเหลือเกินนะแกไม่เทวเลวจริง
ระวังคำพูดเจ้าตอนหน้าองค์อา
มันเลวรู้ไหมมันสิ่งสมควรต้องตาย
อยากจะฆ่าฉัน เหตุใดเพื่อนรัก
แกมันได้แกมันได้การแย่งคนรักแย่งคนรักโรแบ
เปล่านี่นะเปล่านี่นะเพื่อนมันแค่คิดจะไปยังโรเบ
เพราะความรักของฉันโดนแกแย่งไป ชีวิตของฉันต้องเจ็บและอายแกมันต้องตายต้องตายไม่เธอ
โปรดฟังแคสเฟีย
แค้นครั้งนี้ที่